สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครกสิงคโปร์นะครับรุ่นประหยัด2หัวเตานะครับเราจะเดินสายเกรด A ให้คุณลูกค้าเลยนะครับสายสีส้มไม่ใช่ PVC นะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นยางทนแก๊สทนน้ำมันนะครับสายยางทนแก๊สทนน้ำมันนะครับก็คุณภาพสูงเลยนะครับเราจะให้แบบนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าเห็นสีส้มก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเป็นเม็ดพลาสติก PVC หรือเปล่านะครับอันนี้เราให้เป็นยางเป็นสายยางทนแก๊สทนน้ำมันใช้กับแก๊สโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับเตาตัวนี้เป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกนะครับอย่างนี้ฐานะอย่างนี้คือปิดนะครับถ้าเปิดก็ดึงเข้ามาหาเรานะครับคุณลูกค้าก็จะมองรู้ว่าตอนนี้เตาเราเปิดหรือปิดนะครับถ้าเป็นวาล์วหมุนเนี่ยเราจะไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เราเปิดหรือปิดบางครั้งเราเปิดทิ้งเอาไว้แล้วเราก็เปิดถังแก๊สเข้ามาปล่อยแก๊สเข้ามาเข้าไปอยู่ในนี้นะครับเราไม่รู้นะครับเราก็จุดเข้าไปมันก็จะระเบิดใส่หน้าเอาบางทีก็ผมไหม้ ขนแขนไหม้กันไปนะครับซึ่งมันอันตรายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นใช้วาล์วโยกดีกว่าครับคุณลูกค้ามองเนี่ยนี่ปิดนะ ถ้าเปิดก็ดึงมาหาเราเรามองอ๋อตอนนี้มันเปิดอยู่เราปิดก่อนนะครับแล้วก็เปิดถังแก๊สเข้ามานะครับแล้วก็มีตัวปรับอากาศนะครับสำหรับปรับอากาศให้ ไฟ ไม่ออกแดงนะครับไม่เป็นเขม่าไม่เป็นสีทำให้ภาชนะดำนะครับรุ่นนี้ประกอบด้วยนะครับ ฝาปิดอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เบ้าขนมไข่นะเบ้าขนมไข่นะครับแต่เตาตัวนี้นะครับคุณลูกค้าจะมาใช้เป็นเตาขนมครกชาววังก็ได้ครับแบบนี้ก็ได้ครับขนมครกแบบนี้นะครับขนมครกโบราณขนมครกชาววังก็เพียงแต่เปลี่ยนเบ้าก็มาใช้ได้หรือ จะเป็นขนมไข่ ขนมไข่ก็ได้นะครับสังเกตเบ้าจะผสมกันคือเขาเอาเบ้าของขนมครกสิงคโปร์เข้าไปใส่เพื่อว่าจะให้เป็นรูปแบบที่ว่ามัน เวลา ทำขึ้นมาให้แตกต่างนะครับเราก็ตอนนี้ก็สาธิตให้ดูว่าเป็นขนมครกสิงคโปร์นะครับขนมครกสิงคโปร์และขนมไข่นี่นะครับนี้เราเดี๋ยวมาลองไฟแต่ละหัวเลยนะครับรุ่นนี้ก็มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนของเรานี่ใช้แผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็กไม่ใช่สังกะสีเพราะฉะนั้นจะหนาหน่อยเพื่อจะได้อมความร้อนนะครับเพื่อจะได้อมความร้อนได้ดีนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองไฟแต่ละหัวเลยนะครับ เราเปิดวงในก่อนนะครับวงในอยู่ขวามือนะครับนี่ครับไฟจะออกเขียวๆอย่างนี้นะครับที่นี่ครับมีตัวปรับอากาศนะครับ ปรับอากาศนะ มีตัวปรับอากาศ นี่ครับ เนี่ยไฟออกสีเขียวแล้วนะครับเปิดวงนอกนะครับ ถ้าแดงๆอย่างนี้ถอยออกมาหน่อยครับถอยออกมานะถอยออกมาครับก็จะเขียวฟ้าอย่างนี้สวยเลยเท่ากันเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับเหมือนอย่างนี้นะครับก็แนะนำคุณลูกค้าเวลาจะลงแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยให้เปิดเฉพาะตรงกลางก่อนแล้วค่อยวางแล้ววางแล้วค่อยมาปรับตรงนี้เอานะครับก็จะทำให้เราไม่ ตกกระจาย นะครับถ้าเกิดเรา ปิดหมดเลยแล้วก็มา จุดเนี่ย แล้วก็วางแผ่นกระจายความร้อนก่อนแล้วก็ปิดเลยบางทีมันจะระเบิดปึ้งแล้วก็จะตกกระจายนะครับแต่มันก็ไม่อันตรายเท่าไหร่แต่ทำให้เราตกกระจายนะครับอันนี้เป็นรุ่น เขาเรียกเบ้าผสมนะเบ้าผสม นะเราก็มี